ฮัลโหล guys เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเอง เอ็กซ์ ดี เช่นเคยนะครับ ก็ยังอยู่ใน Anime Last Stand เช่นเคยเนาะ เอาจริงผมไม่ได้เล่น ไอ ดี นี้นานมาก ซึ่งผมจะเริ่มทำ Godly เลยนะผม เพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่น เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะทำให้มันจบ อี พี แรกให้เร็วที่สุดและซีซั่นแรกให้เร็วที่สุด ซึ่งอิจิโกะทำค่อนข้างยากนะ แต่ผมก็เตรียมของไว้แล้ว ตอนนี้ก็จะมีอัปเดตกระเป๋าก็จะมีประมาณนี้ มีโกคูแบ็กที่ผมไป เอ เอฟ เค แล้วมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งแบ็กก็เก่งนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ของผมก็หาพร้อมแล้วนะ ก็คือ ไลท์มิติชาร์ดนะครับผม ก็เนี่ยอัปเดตไปตั้ง ultimate ซึ่งค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แต่ใครมีเงินก็ทำคิริโตะเก่งกว่านะ ซึ่งจริงๆใน ไอ ดี ผมอะมีนามิด้วยนะครับเนี่ยมีนามิด้วยเอาจริงๆมีนามิ แต่นามิเอาจริงเป็นตัวที่เก่งในผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะครับ แต่มันหายากเนาะ มันหาได้แค่ในอีเวนต์ซัมเมอร์ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มเวลตัวละครก่อนละกัน ไปแคปเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะทำอะไรต่ออีก ผมอยากสุ่มนิสัยให้กับโกคูแบ็กอะแอสตาต้องใช้อะไรบ้างนะ ผมลืมไปแล้ว ไม่ได้เล่นแอสตานาน ถอดออกก่อน แล้วเราก็จะไปดูที่โกคูแบ็กใส่เข้าไป ถอดออกแล้วก็กด อีโว เอ้าทำไมมันไม่ได้ อ๋อ ลืมไป โอ้ ขาดเยอะเลยนะครับ ขาดนี่ตั้งเยอะ แล้วก็ขาดธาตุน้ำอีก แล้วก็ขาดอันนี้อีกนะครับ โอ้ เยอะจังเลย ขี้เกียจเล่นอะ มากดเคมาครับ ไม่ได้อีก โอ้ ไม่ได้เล่นเลย เวลศูนย์ <laughs> มันรีอีกแล้วเหรอ อันนั้นผมยังทำไม่เต็มเลยอันเก่าอ่ะ อันนี้มันเป็นอันใหม่ใช่ไหมซีซั่นใหม่ ผมไม่ได้เล่นเลยนะ ไอดีนี้ ก่อนที่เราจะอีโวก็ต้องไปฟาร์มอันนั้นก่อนใช่ไหม ฟาร์มเขาเรียกนะ stat ก่อน เพื่อที่จะได้เล่นได้นะครับ stat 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 อ่า อิจิโกะ อ่า อิจิโกะ อิจิโกะ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเน้นที่แบ็กก่อนแล้วกัน อ่ะ เรากดสุ่มออก่อนนะครับ เออ คุณผู้ชมนะ เวลาที่ผมอัดอยู่คือตอนบ่ายนะครับ ถ้าเกิดบ้านผมมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ มันไม่ได้ เอส เอส สักที คืออยากได้ เอส เอส หรือไม่ก็ เอส เอส สักสองช่องอ่ะ เออ อันนี้แล้วมะ ดีสุดแล้วมะ ช่องกลางเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ เล่นแค่นั้นก็ได้ เพราะว่าของเรามีจำกัดนะครับ ก็ใช้แค่นี้ก็ได้ครับ อีกอย่างแบ็คมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ผมมองว่ายังไงก็โอเคแหละ ถึงจะมีตัวที่เก่งกว่าแต่ในมุมผมเท่าที่เล่นเองก็รู้สึกว่ามันก็ยังโอเคอยู่สำหรับ story ช่วงแรกๆนะครับ ถ้าได้คิริโตะมามันก็ไหวแล้วนะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้อะไรสักอย่างตอนนี้ แม่งดวงไม่ดีจะจัดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ อ่ามีครบเลยน่าจะครบแล้วแหละอ่ะเราสุ่มธาตุน้ำมา ประมาณสักห้าสิบนะครับ อ่ะประมาณนี้ นี่ โอเคที่เหลือก็ครบแล้วนะครับรู้สึกว่าใช้ไม่กี่อันเอง ใช่ไหมไว้ต้องถอดอีกละ เนี่ยครับใช้แค่สิบกว่าอันเนาะมันก็เหลือๆทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวผม ไปแลกมาไว้ก่อน ตึ๊ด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 ถ้าเกิดว่าผมมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมสิบกว่าอันสิบกว่าอัน โอเคสิบห้าอันไปลุยไป โอเคไม่สุ่มละไปแล้วทานนิสัยก่อน นี่ โกคูแบ็กโกคูแบ็กโกคูแบ็ก Overlord ก็เล่นได้เลยนะครับโกคูแบ็กสำหรับ อันนี้เดี๋ยวผมเอา Overlord มาก่อนโอเคเนี่ยครับ Overlord อวตารกีดเล่นได้หมดนะครับ ขอแค่ Overlord ก็พอหรือไม่ก็อวตารก็ดีนะครับได้กีดมาก็สวย <laughs> แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับรอดูก่อน จะว่าไปโกคูแบ็กมันมีอันนั้นนี่ อี เอ็กซ์ Boost แล้วนี่ใช่ไหมครับ ก็แปลว่ามันไม่มีโอกาสที่จะเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม มาได้แค่นี้แล้วใช่ไหม <laughs> ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ อ่ะแค่นี้ก็พอ ไปใส่ โอเค ผมเล่นไปถึงไหนแล้วเนี่ยผมไม่ได้เข้ามานานมากเลยอ่าใกล้จะถึงด่านของแอสตานะครับเอาจริงๆแอสตาแม่งทำง่ายกว่าคิริโตะอีกนะถ้าเราลงไหวนะครับ <laughs> จริงๆนะถ้ามันลงไหวเนี่ยมัน story มันใกล้กว่าคิริโตะอีกนะครับ แต่เราไม่มีของที่จะไปพอทำไง ด่านหน้าก็เป็นด่านของแอสตาแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเล่นด่านนี้ก่อนอ่ะ ไปลุย start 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 โอเคคุณผู้ชมทำสคริปต์มาไกลพอสมควรคือผมอัดแล้วไฟล์โปรแกรมมันเสียครับผมก็เลยไม่มี footage มาให้คุณผู้ชมดูแต่ณปัจจุบันคือผมอยู่ด่านเกียบใกล้ๆของ Society แล้วนะผมซึ่งเป็นด่านของอ่า ฟูชิเนาะครับด่านก็คือด่านของพวกดีโอนะครับพวกทำดีโอนะครับก็มาไกลพอสมควรแล้วแหละเลยทางแอสตาเลยทางอะไรมาบลาๆนะครับพวก footage อันเก่าๆคือคลิปแม่งพัง กลับไปใช้ไม่ได้นะครับแล้วผมก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คือด่านหก แบบเล่นสคริปต์เนาะ ก็กลับมานะครับซึ่งมันก็ยังไม่ถึงด่านอิจิโกะแหละแต่ผมก็วางแผนที่จะทำอิจิโกะไว้เรียบร้อยนะครับทำแผนวางแผนไว้ล่วงหน้าที่จริงก็คือ ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันทำยากตัวเนี้ยมันคือต้องวางแผนไว้เยอะมากเพราะว่าทรัพยากรเราน้อยนะครับผมผู้เล่นใหม่นี่คือนี่แหละครับมันต้องขยันเล่นทุกวันไม่งั้นทรัพยากรมันน้อยเกินนะครับ อ่ะมีไหนครับอิจิโกะกอสลี่กอสลี่จะทำอิจิโกะกอสลี่นี่ไม่ใช่ยากไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรา สุ่มหา stat อีกรอบนะครับที่จริงอันนี้มันก็ดีแล้วแหละแต่ผมอยากได้ เอส เอส สักช่องหนึ่งอะ อืม อันนี้ก็เหมือนจะดีนะ โอ้ย คุณผู้ชมถ้าเกิดบ้านผมมีเสียงนกเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ คือ ผมไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะ นี่ S บวกแล้ว โอเค ดีอยู่ เหลือสิบกว่าอัน ได้ไหมอ่าได้อยู่ครับ เนี่ย S บวกก็ได้ เพราะอิจิโกะมันพัฒนาได้สามร่างนะครับ สามสี่ร่างเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะดีครับ เนี่ยพัฒนาร่างนี้ก่อน โอ้ ชิบหายละ นก มันจะร้องอะไรนักหนาฮะ อ่ะ หลังจากได้ร่างนี้เสร็จมันก็จะมีร่าง Hollow ต่อนะครับ ซึ่งร่าง Hollow ต้องใช้หน้ากาก Hollow นะครับ หน้ากาก Hollow ก็ craft อยู่ที่ร้านได้นะครับ ซึ่งผมไปหามาเรียบร้อยนะครับ คือจบปัญหาด้วยการใช้เงินนะครับ ใช่ครับ ผมซื้อมาครับ หน้ากาก Hollow ส่วนพวกของ อีโวก็ตามรูปเมื่อกี้นะครับ เนี่ย Hollow ผ่าน โอเค ต่อไปก็ต้อง อีโว ลูเกียใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมเช็ค quest Godly ก่อน quest Godly ผมไปถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไหน อิจิโกะ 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 ผมเล่นได้อิจิโกะมาแล้ว อันนี้คือลง rate มันนะครับ ยังไม่ได้ถึงพันห้าเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ตัวละครไอเซนแล้ว แล้วก็อันนี้สามอัน อ๋อ โอเค โอเค อันนี้ quest ของอันนั้นนะครับ อ่ะ ก็เหลือลงไอหาอันนั้น สองพันห้าร้อย นะครับ ก็คือใน story นะครับ ซึ่ง story ก็เพิ่งจะมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมไปหาสุ่มตัวละครเพิ่มแล้วกัน ตัวละคร ตัวละครมันอยู่ทางไหน โอ้ย นกก็ร้องอะไรไม่รู้ทั้งวัน อ่ะ เดี๋ยวซื้อของก่อน เอ้า ไม่มีเงินอีก เดี๋ยวไปสุ่มขายของครับ งาม มันต้องขยันเข้ามาเล่นแล้วเพื่อที่เราจะได้ซื้อ mythic shard นะครับเนี่ย อ่ะ สุ่มไป เราเก็บ mythic ไว้นะ mythic ซาจิ ไม่ใช่ the epic ซาจิ ฟัฟฟี่ ทาจิโร่ อ่ะ ลูเคียได้แล้วพอ เอ๊ะ ผมมีลูเคียอยู่แล้วหรือเปล่า ช่างมันเถอะครับ ไม่เป็นไร เราหาเงิน หาเงิน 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 สามหมื่นป่ะ สีม่วงไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ถ้าไม่มีเงินเหลือ แต่ถ้ามีเงินเหลือก็ซื้อนะครับ ไป เราไปซื้อไอสีนั่นนะครับ สีที่มันดีที่สุดอะในเกมอะ มันได้ใช้เยอะที่สุดครับ สีม่วงถ้ามีเงินเหลือก็ซื้อ แต่ผู้เล่นใหม่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ซื้ออันนี้คุ้มกว่านะครับ อ่ะ นะเบสซิ่ง เปลี่ยนใหม่เถอะ โอเคนี่แหละ ไหนๆก็ได้มาละ ใช้หน่อย เดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสได้ใช้ละ <laughs> ไปที่ story ครับผม โอ้ นก ชีวิตนี้ อ่ะ เนี่ย ด่าน Society แล้วเราต้องมาเล่นประตูอีกใช่ไหมเนี่ยครับ เราต้องเก็บแต้มสีเหลืองๆนี่อีกเยอะมากนะ ประมาณ สองพันห้าร้อย เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องเล่นแบบ skip หนึ่งรอบก่อนใช่ไหม แล้วค่อยกลับมาเล่น act หก รัวๆ โอเค สตาร์ท
Two thousand years later.
โอเคคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมเล่นอ่าไอแต้มอันนี้พวกนี้ได้มาจนถึงพันหนึ่งแล้วครับซึ่งตอนนี้ผมแวะมาลง Infinite ร้อย Wave นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะผ่านไหมครับหนึ่ง Infinite ร้อย Wave มันเป็นหนึ่งใน quest ของทำ Godly อิจิโกะนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะไปถึงร้อยไหม พอได้มาจะถึง wave ประมาณสักแปดสิบกว่าแปดสิบสี่ แปดสิบห้าก็เริ่มรู้สึกว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าทีมแม่งกระจอกเกินแล้วผมไม่ได้ปั๊มอายุขัยให้เอ็งเจอร์ด้วยต่อให้ปั๊มก็สู้ไม่ได้จริงๆผมก็เลยมองว่าอิจิโกะ Godly ไม่ใช่ตัวที่ทำง่ายนี่หว่าทีมไม่พร้อมก็ทำไม่ได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมดูดิทีมผมก็ไม่ใช่เล่นๆนะมีตัว Overlord ตั้ง สามสี่ ตัวกิจตั้งหนึ่งตัวแต่ก็สู้ไม่ใช่ได้แต่ใน ไอ ดี หลักผมอะผมใช้แอสตาไงแอสตากับยูโน่ไงก็เลยผ่านมาได้นะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่มีนะครับก็เลยสู้ไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับเอาละคุณผู้ชมสำหรับ Noob To Pro part นี้ Godly ไปไม่ถึงฝันนะพักก่อนแล้วกันผมเล่นมานานมากแล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม